ค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษาใหม่ทุกท่านคะค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ KKBS ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รั้วฟ้าครามของเรานะคะ และก็ขอต้อนรับนะคะ กาลพฤกษ์ช่อที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ เข้าสู่รั้วมอดินแดงค่ะ ค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กาลพฤกษ์ช่อที่ หกสิบเอ็ด นะคะ กำลังจะเบ่งบานขึ้นในรั้วมอดินแดงแห่งนี้นะคะ แล้วก็สำหรับ KKBS นะคะ ค่ะ พวกเราก็คือเป็น KKBS รุ่นที่ เก้า ค่ะ เลขสวยเลขดีนะคะ ค่ะ ขอต้อนรับด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็ถ้าเรานับรุ่นนะคะ ตั้งแต่ที่เรามีสาขาการเงินเป็นครั้งแรกที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ และก็ขอชื่นชมนะคะกับความสำเร็จที่สามารถสอบเข้าแล้วก็ มาสู่นะคะ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ค่ะนะคะ คณะเราก็ไม่ถือว่าจะเข้ามาได้ง่ายนะคะ เข้ามารอบไหนก็ตาม นั่นแสดงว่านักศึกษาทุกคนค่ะ มีศักยภาพและก็มีความสามารถนะคะ พร้อมที่จะเป็นนักบริหารธุรกิจ พร้อมที่จะเป็นผู้ประกอบการ พร้อมที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในชีวิตนะคะ ของการที่จะใช้ศาสตร์ความรู้ทางบริหารธุรกิจและการบัญชีไปประกอบอาชีพค่ะก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีนะคะ ขอให้ภูมิใจนะคะ แล้วก็ขอให้มั่นใจค่ะนะคะ เมื่อสอบเข้ามาเรียนได้แล้วแน่นอนที่สุดค่ะ ไม่ว่าการเรียนจะยากลำบาก การเรียนจะเป็นเช่นไร พวกเราเชื่อแน่ว่านะคะ นักศึกษาใหม่ทุกคนมีพละกำลังและก็มีสติปัญญาที่จะผ่านพ้นไปได้แล้วก็สำเร็จด้วยดีนะคะ ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับในนามของคณะผู้บริหารในนามของบุคลากร และก็ในนามของนักศึกษารุ่นพี่ทุกคนค่ะ ค่ะ สำหรับคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะ ค่ะ ทำไมทุกคนถึงอยากมาเรียนที่นี่นะคะ เรามีดีอะไร แน่นอนที่สุดค่ะนะคะ เราเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำและเป็นเลิศทางด้านบริหารธุรกิจและการบัญชีที่ได้มาตรฐานสากลค่ะ นี่คือวิสัยทัศน์ของพวกเรานะคะ ค่ะ วิสัยทัศน์นี้ก็ไม่ได้เกินจริงค่ะ เราเป็นสถาบันชั้นนำอย่างไรนะคะปัจจุบันนี้ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ค่ะ เราได้จัดอันดับค่ะ โดยสถาบันที่มีชื่อเสียงนะคะ ที่จัดอันดับมายาวนานนะคะ และก็เป็นที่ยอมรับในระดับโลกค่ะ ก็คือสถาบัน SCImago Ranking Institutions นะคะ ได้จัดอันดับของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีของมหาวิทยาลัยขอนแก่น อยู่ที่อันดับ ห้า ของประเทศไทยนะคะ สำหรับอีกสถาบันหนึ่งนะคะ ก็คือ Time Higher Education หรือ ที เอช อี นะคะ ก็เป็นสถาบันที่จัดอันดับโลกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จัดอันดับมายาวนาน เป็นที่ยอมรับและก็มีชื่อเสียงนะคะ ได้รับ เรียกว่ามีบทบาทในการจัดอันดับนะคะของสถาบันการศึกษาในด้านต่างๆทั่วโลกนะคะ ทางด้านบริหารธุรกิจก็เราได้จัดได้รับการจัดอันดับโดย Time Higher Education อยู่อันดับ ห้า ของประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ นี่คือการเป็นชั้นนำนะคะของสถาบันที่สอนด้านบริหารธุรกิจนะคะ นี่คือความภูมิใจของพวกเราค่ะนะคะ และก็ขอให้นักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะได้ภูมิใจไปด้วยกันนะคะ เรามีวิสัยทัศน์นะคะที่จะขยับนะคะ ranking หรือนะคะอันดับของเราขึ้นสู่อันดับสามนะคะค่ะก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ทั้งคณาจารย์ทั้ง บุคลากรและก็ทั้งนักศึกษานะคะ เราต้องสร้างผลงานร่วมกันค่ะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว KKBS ด้วยกันค่ะ ส่วนการเป็นเลิศนะคะ เรามี เกณฑ์คุณภาพนะคะ ที่จะนำองค์กรสู่ความเป็นเลิศค่ะ เราเรียกว่า เอด พี อี เอ็กซ์ นะคะ อี ดี พี อี เอ็กซ์ นะคะ ก็เป็นเกณฑ์คุณภาพที่ประเทศไทยนะคะ ได้ใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการศึกษาค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะ เราผ่าน เอด พี อี เอ็กซ์ สามร้อย นะคะ เราเป็นสถาบันแรกเลยนะคะ ที่สอนทางด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และทางด้านบริหารธุรกิจที่ผ่าน เอด พี อี เอ็กซ์ สามร้อย ค่ะ นี่คือความภูมิใจของพวกเรานะคะ การเดินทางยังไม่สิ้นสุดค่ะ เรายังจะต้องเดินทางไปที่ เอด พี อี เอ็กซ์ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ เอด พี อี เอ็กซ์ สี่ร้อย ต่อไปเรื่อยๆนะคะค่ะ นี่คือเป้าหมายและก็นี่คือความเป็นเลิศของการบริหารจัดการการเรียนการสอนและการบริหารจัดการหลักสูตร การบริหารจัดการคณะของเราค่ะค่ะ ก็เพื่อให้นักศึกษาทุกคนภูมิใจนะคะ ไปกับการประกันคุณภาพการศึกษา และก็รวมทั้งการจัดอันดับ แล้วก็รวมทั้งนะคะการ ยอมรับนะคะในระดับประเทศนะคะในเรื่องของความเป็นเลิศค่ะ ส่วนมาตรฐานสากลนะคะที่เราตั้งไว้ในวิสัยทัศน์ เราใช้มาตรฐานสากล เอ เอ ซี เอส บี ค่ะนะคะนักศึกษาสามารถที่จะ search ข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ เอ เอ และก็ ซี เอส บี ค่ะ เป็น สถาบันนะคะที่รับรองมาตรฐานให้กับ สถาบันการศึกษาที่จัดการเรียนการสอนด้านบริหารธุรกิจนะคะทั่วโลกนะคะ ซึ่งมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยหก ปีค่ะ แล้วก็ ปัจจุบันนี้นะคะได้จัดอันดับของสถาบันที่สอนทางด้านบริหารธุรกิจทั่วโลกค่ะ มีเพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานนะคะ คณะเราก็อยู่ในกลุ่มนะคะที่กำลังจะได้รับรองมาตรฐานค่ะ ก็เชื่อว่า ไม่เกินปีหน้านะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลิมฉลองนะคะ การรับรอง Accreditation เอ เอ ซี เอส บี ด้วยกันค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนี้เราอยู่ในนะคะใน ช่วงที่เรียกว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะค่ะนี่คือความภูมิใจและก็คือมาตรฐานสากลนะคะในเร็วๆนี้เราก็จะไปอยู่ในกลุ่ม หกเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลนะคะซึ่งถือเป็นสถาบันการศึกษาในประเทศไทยไม่กี่สถาบันเท่านั้นเองค่ะค่ะที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็อยากให้นักศึกษามั่นใจภูมิใจนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในการจัดการเรียนการสอนของ KKBS ค่ะในเรื่องการจัดการเรียนการสอนนะคะเรามีสิ่งสนับสนุนมากมายค่ะนะคะไว้มีโอกาสนะคะนักศึกษาก็สามารถเยี่ยมชมได้ค่ะเรามีห้องเรียนนะคะที่ได้มาตรฐานเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างนะคะที่ทันสมัยค่ะนะคะเรายังมีห้องสมุดเป็นของตัวเองนะคะที่มีจำนวนหนังสือนะคะทั้งที่เป็นหนังสือเล่มจริงๆแล้วก็หนังสือที่เป็น อีบุ๊ก อีกจำนวนมากเลยทีเดียวเรามีฐานข้อมูลเรามีซอฟต์แวร์นะคะเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของการค้นคว้าข้อมูลในเรื่องของการทำวิจัยนะคะแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะในทุกมิติทุกด้านนะคะเนื่องจากคณะเรามีการเรียนการสอนนะคะในหลากหลายสาขาหลากหลายศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นอุปกรณ์แล้วก็ส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์นะคะเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนค่ะเรามี คอมพิวเตอร์ที่มีสมรรถนะสูงนะคะสำหรับนักศึกษาเอาไว้ใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะคะแล้วก็สร้างหนังสั้นต่างๆนะคะสามารถใช้ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเรามีห้องคอมพิวเตอร์นะคะที่มีจำนวนคอมพิวเตอร์หลายร้อยเครื่องนะคะที่อยู่ที่คณะและเราก็ยังมีเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับนักศึกษานะคะเอาไว้ยืมใช้นะคะในช่วงที่นักศึกษาอาจจะไม่มีเป็นของตัวเองนะคะนี่คือสิ่งที่เรามีนอกเหนือจากนั้นเรายังจัดการเรียนการสอนโดยการเน้นการทำกิจกรรมการฝึกปฏิบัตินะคะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะเรามีทุนการศึกษาสนับสนุนมากมายเพื่อให้นักศึกษาได้เปิดมุมมองแล้วก็ได้มีโอกาสนะคะไปเรียนรู้สังคมวัฒนธรรมและก็ความรู้นะคะในหลายๆประเทศนะคะทั้งในประเทศเพื่อนบ้านและก็ประเทศที่อยู่ในหลายๆทวีปด้วยนะคะนี่ก็คือโอกาสของนักศึกษาของ KKBS นอกจากนี้นะคะเรายังมีค่ะศูนย์ที่เรียกว่าศูนย์พัฒนาความเป็นเลิศแห่งอาชีพนะคะ ก็คือศูนย์ ซี อี ซี ค่ะนะคะซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมสนับสนุนนะคะเพื่อส่งเสริม soft skills นะคะหรือทักษะเรียกว่าทักษะการใช้ชีวิตนะคะในหลายๆทักษะนะคะเป็นทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะนักศึกษาติดตามได้นะคะ ที่ ซี อี ซี ค่ะนะคะซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมส่วนใหญ่จะเป็น วันพฤหัสช่วงบ่ายค่ะซึ่งเป็นช่วงที่นักศึกษาไม่มี โปรแกรมการเรียนนะคะ ก็จะได้เข้ามาร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อจะสร้างบัณฑิตนะที่มีความพร้อมนะคะ ทั้ง hard skills แล้วก็ soft skills ค่ะ ทักษะอาชีพแล้วก็ทักษะชีวิตที่เพียบพร้อมนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราพร้อมที่จะสนับสนุนและก็อำนวยความสะดวกค่ะ แล้วก็สำหรับในยุคปัจจุบันนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้และก็เกี่ยวข้องกับชีวิตพวกเราก็คือเรื่องของ เอ ไอ ค่ะนะคะ ก็อยากให้นักศึกษาตระหนักในเรื่องนี้นะคะค่ะ เรื่องของ Generative เอ ไอ นะคะ เข้ามามีบทบาทในชีวิตของพวกเรานะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเองค่ะ เราก็มีวิชาที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ นะคะ ชื่อวิชา เอ บี ซี ดี นะคะ ก็อย่าเบื่อแล้วก็อย่าเหนื่อยที่จะเรียนในวิชาเหล่านี้ เพราะมันคือสิ่งที่จะต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตเราในปัจจุบันและอนาคตนะคะ เอ บี ซี ดี นะคะ ก็มีทั้ง เอ ไอ มีทั้ง Blockchain มีทั้ง Cloud Computing นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ Data Analytics นะคะ อันนี้นะคะเป็นเรียกว่าเป็นความรู้และก็เป็นสิ่งที่พวกเรานะคะในยุคปัจจุบันนี้นะต้องเรียนแล้วก็ต้องศึกษาต้องทำความเข้าใจ คณะเราก็มีการปรับปรุงหลักสูตร ปรับปรุงเนื้อหาหลายวิชาค่ะ เพื่อให้ทักษะทางด้าน เอ ไอ แล้วก็ทักษะ เอ บี ซี ดี ของนักศึกษาเรานั้นนะคะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ และก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ก็ติดตามนะคะ เรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่จะให้นักศึกษานะคะ ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ฝึกฝนนะคะ เพื่อนักศึกษาจะได้เป็นนักศึกษาที่พร้อมในการทำงานในโลกปัจจุบันและก็อนาคตด้วยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวนะคะ ที่อยากจะเล่าให้กับนักศึกษาใหม่ได้รับทราบนะคะ ค่ะ ก็ด้วยความปรารถนาดีแล้วก็ด้วยความรักนะคะ ค่ะ เราถือว่าทุกคนที่มีโอกาสเข้ามาเรียนที่ KKBS นั้นนะคะ ก็ถือเป็นผู้โชคดี แล้วก็ถือเป็นลูกหลานของพวกเราค่ะนะคะ ในส่วนของบุคลากรไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์นะคะ สายวิชาการ แล้วก็เจ้าหน้าที่สายสนับสนุนนะคะ ค่ะ เราก็พร้อมที่จะให้ความรักความอบอุ่นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือให้บริการนะคะ เพื่อให้นักศึกษานะคะ อยู่ที่นี่อย่างมีความสุข และก็มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแรงในทุกด้านนะคะ เพราะฉะนั้นหากมีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือก็แจ้งได้ค่ะนะคะ พี่ๆ แล้วก็คณาจารย์ทุกคนยินดีให้ความช่วยเหลือแล้วก็ยินดีบริการนะคะ มีช่องทางต่างๆที่จะบอกเล่านะคะ ในความรู้สึกหรือบอกเล่าปัญหาต่างๆได้นะคะ อย่าได้ลังเลค่ะนะคะ ก็ติดต่อทุกคนได้นะคะ ติดต่อคณาจารย์ได้ ฝ่ายพัฒนานักศึกษานะคะ ฝ่ายบริการการศึกษานะคะ ทุกฝ่ายจะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ด้วยนะคะ ที่จะดูแลเรื่องของการแลกเปลี่ยนต่างประเทศ ทุกฝ่ายพร้อมให้บริการค่ะ ก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่อ้อมกอดของชาว KKBS ค่ะ เราก็จะมาสร้างตำนานสร้างความสำเร็จไปพร้อมๆกันนะคะค่ะ ก็ในโอกาสนี้ค่ะ ในนามของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ผู้บริหารนะคะ บุคลากรและก็นักศึกษาปัจจุบันทุกคนนะคะ ก็ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ด้วยความยินดีและเต็มใจอย่างยิ่งค่ะ และก็ขออวยพรนะคะ ให้ประสบความสำเร็จค่ะ ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นักศึกษานะคะเคารพบูชานะคะขออัญเชิญเจ้าพ่อมอดินแดงนะคะ มาร่วมประทานพรค่ะ เพื่อให้นักศึกษาใหม่ นะคะ กาลพฤกษ์ช่อที่ หกสิบเอ็ด แล้วก็ KKBS เก้า นะคะจำนวน เก้าร้อย กว่าคนที่เข้ามาในปีนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะค่ะอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ขอให้ปลอดภัย ทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้ใช้ศักยภาพ ขอให้ดูแลตัวเองนะคะ ขอให้รอดพ้นจากภยันอันตรายทั้งปวงนะคะ และก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ภายในระยะเวลาที่กำหนดสำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตแห่งความภาคภูมิใจของพวกเราชาว KKBS ค่ะ ก็หวังว่าเราจะได้ฉลองความสำเร็จด้วยกันนะคะ ภายใน สี่ ปีข้างหน้าค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ แล้วพวกเราก็จะเจอกันบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ